สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูกิ่งอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยสร้างฝันนักคิดกันนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆ จะได้เรียนอะไรกันบ้าง เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เราไปฟังคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองดูจึงได้รู้แตกต่างกัน
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตกันนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักรูปอะไรบ้างคะ รูปแรกนะคะ วงกลมค่ะ
Circle.
สี่เหลี่ยม
Square.
สามเหลี่ยม
Triangle.
หกเหลี่ยม
Hexagon.
วงรี
Oval.
ต่อมานะคะเด็กๆ คือการตวงค่ะ เด็กๆมีวิธีอะไรบ้างและมีอุปกรณ์อะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับใช้ในการตวงนะคะ อย่างแรกก็คือช้อนตวง ถ้วยตวง ถ้วยตวงของเหลวค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับกันนะคะ เด็กๆดูสิคะว่ามีต้นไม้อยู่3ต้น เรียงลำดับยังไงให้ถูกต้องคะ จากเล็กไปหาใหญ่ค่ะ ต้นไหนที่เล็กที่สุดคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ต้นที่2ใช่ไหมคะ แล้วถัดมาล่ะคะ ต้นที่3ค่ะ แล้วสุดท้ายล่ะคะต้นที่ใหญ่ที่สุด ต้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือการเรียงลำดับนะคะ จากเล็กไปหาใหญ่นะคะ
เด็กๆเห็นรูปไหมคะว่าหนังสือจะตั้งอยู่ข้างบนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วมีเด็กนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างล่างโต๊ะใช่ไหมคะ นี่เป็นความรู้เกี่ยวกับบนและล่างค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างหนักและเบาค่ะ คุณครูมีตัวช่วยให้เด็กๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยตัวนี้จะทำให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่า และสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่านะคะ เราเรียกเขาง่ายๆว่า ตาชั่งสองแขนนั่นเองค่ะ เมื่อเราวางสิ่งของลงไว้บนตาชั่งทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งจะเอียงลงข้างล่างค่ะ และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่า จะลอยสูงขึ้นค่ะ ให้เด็กๆสังเกตช้างและปลานะคะ อย่างไหนหนักคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ช้างค่ะที่หนัก และปลาล่ะคะเด็กๆ เบาค่ะ แล้วไก่กับหมูล่ะคะเด็กๆ อย่างไหนหนักกว่ากัน ถูกต้องค่ะ หมูหนัก ไก่เบาค่ะ แล้วยีราฟกับกระต่ายล่ะคะเด็กๆ ยีราฟหนัก กระต่ายเบาค่ะ ตาชั่งสองแขนของเรานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทั้งสองข้างมีลักษณะเท่ากันเลย ถ้าเราวางสิ่งของที่หนักล่ะคะเด็กๆ ถ้าเราวางสิ่งของที่หนักลงไปนะคะ มันก็จะเอียงลงมาข้างล่างใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ถ้าสิ่งของที่เราใส่ลงไปเบากว่าก็จะลอยสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของเงินกันนะคะ เหรียญ 25 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 10 บาท ใบ 20 บาท ใบ 50 บาท ใบ 100 บาท ใบ 500 บาท ใบ 1,000 บาท
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรียนหน่วยสร้างฝันนักคิด สนุกกันไหมคะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกับครูกิ่งในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ